สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับประเด็นที่เป็นข้อสงสัยมานานนะครับของ CRV G สอง เลยนะฮะ ซึ่งก็คือตัว Minor Change นั่นเองนะครับ วันนี้ผมเอามาถึง สอง คันเลยนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ต่างกันนะครับ คือ สองจุดสี่ กับ สองจุดศูนย์ นะครับ เราจะมาคุยกันว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละคันเป็นยังไง แล้วคันนี้กำลังเอามาขายเนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มที่ สองจุดศูนย์ ก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ สีเทาปี ศูนย์ห้า คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ย ออปชันต่างๆ ที่เป็นภายนอก Facelift แล้วเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ กับ สองจุดสี่ นะฮะ คือเป็นเรื่องของออปชันล้วนๆนะครับ พวกสิ่งต่างๆที่เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แต่งตกแต่งภายนอกเนี่ย แต่ตัว Facelift อย่างเช่นหน้ากระจังครับ ไฟเอยหรือว่าไฟตัดหมอกเนี่ย กับบัมเปอร์เนี่ย จริงเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้มาพูดก่อนนะครับว่า Minor Change มีอะไรแตกต่างจาก G สอง เดิมบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับ หลอดไฟเดิมเนี่ยของ G สอง จะเป็นหลอดไฟ เอช สี่ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็น เอช วัน นะครับ รูปแบบก็จะต่างกันตามในรูปขึ้นหน้าจอนี้นะครับ อ่า ส่วนหน้ากระจังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นหน้ากระจังแบบใหม่ เป็นสีเงินล้วนนะฮะ แล้วก็เป็นโครเมียมเดิมนะครับ สวยงามนะครับ ดูใหม่โมเดิร์นขึ้นเยอะนะครับ ตัวกรอบไฟเองถ้าดูดีๆเนี่ยจริงๆจะต่างกับรุ่นเดิมมากนะครับ ตรงที่ว่ากระจกเนี่ยที่ครอบอยู่นะครับ รูปแบบเป็นโป่งโค้งนะฮะ ก็คือทรงจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ส่วนบัมเปอร์ที่ที่ถ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะต่างกันมากกับของเดิมนะครับ มันจะเป็นทรงของ Minor Change แล้วทำให้มันเป็น บัมเปอร์ที่ผอมลงนะฮะ คือไม่ใหญ่เทิดทะแต่ว่าแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ พลาสติกดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ทรงเนี่ยดูเรียบหรูกว่าเดิมแน่นอนนะครับ บัมเปอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นบัมเปอร์เสริมนะครับ ที่ทำให้ดูรถใหญ่ขึ้นนะฮะ ดูมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ และทำให้ดูสวยมากนะฮะ อย่างจะสังเกตได้นะครับ สีจะสวยงามมากๆนะฮะ สีแนว Space Gray นะครับ ก็คือเป็นเทาเข้มนั่นเองนะครับ บันไดนะครับ หรือว่าการ์ดกันฝนเนี่ยก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ใส่เข้าไปให้นะครับ ที่ขาดไม่ได้นั่นคือล้อนั่นเองนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นล้อที่ผมได้จัดหามาให้นะครับ เป็นเทาเหมือนกันนะครับ คุมธีมแน่นอนนะครับ ยางดีนะครับ เป็นยาง Continental เลยนะครับ สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ โอเคครับ มาถึงเรื่องฝาท้ายบ้าง Minor Change เนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ แน่ๆนะครับ ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือไฟท้ายนั่นเองนะครับ ที่เป็นไฟท้ายทับทิมแล้ว คือเปลี่ยนจาก Amber หรือสีส้มเนี่ยครับ กลายมาเป็น Clear นะครับ คือสี ขาวนะครับ ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ และดูเข้ากันนะครับ เป็น modern style อย่างฝาท้ายของคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่งมาแบบเรียบง่ายจริงๆนะครับ คือมีสปอยเลอร์แล้วนะครับ แล้วทำให้มันดูสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับคันนี้ ของภายในนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ อันนี้ผมปูมาให้นะครับ ให้มันดู แข็งแรงขึ้นนะครับ ทนทานขึ้นนะครับ ไม่ให้เป็นรอยนะครับ แล้วก็ โต๊ะเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีของอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาทิ้งไว้ให้นะครับ ผมไม่ได้เอาออกนะฮะ คืออยากให้ลูกค้าเห็นจริงๆนะครับ ว่าคนใช้คนเก่าเนี่ยเขา ใช้รถมายังไงนะครับ มีอะไรบ้างที่เขาทิ้งเหลือไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคันนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่คันนี้เลยนะครับ คือ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ นี่คือของแรจริงๆนะครับ เป็นแรที่เรียกได้ว่าแรซ้ำซ้อนนะครับ แรซ้ำซ้อนยังไงเหรอฮะ มันเป็นทั้งสีดำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ผมแถมให้อีกแรครับ คือของแต่งเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่ Luxury นะครับ เป็นธีม Luxury จริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วแตกต่างยังไงกับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ตัวกันแมลงฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นสีดำแถมมีโลโก้ CRV ให้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างเท่มากนะครับ แล้วก็ดูแบบออฟโรดจริงๆเลยนะฮะ ของแต่งเพียบพร้อม แถมไม่พอฮะ น่าจะของแท้เลยนะครับ เพราะว่ามีปุ่มนะครับ ตุ่มที่เป็นตุ่มล็อกเนี่ย ยังอยู่ครบเลยนะครับ ซึ่งเป็นของเดิมแน่ๆนะครับ ส่วนพวกโคมไฟต่างๆอะไรก็เหมือนกับ สองจุดศูนย์ นะครับ จริงๆไม่ต่างกันเลยอย่างที่ย้ำไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นจะไม่ต่างกันเลยในเรื่องของหน้าตานะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนคันนี้ครับ มีเหมือนกันนะครับ มีอะไรนะ ตีโป่งนั่นเองนะครับ อืม สวยงามนะครับ เต็มซุ้มเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ลูกค้า แต่งนะครับ กระจกข้างเป็นแบบโครมเลยนะฮะ อันนี้แต่งมานะครับ เพราะว่าเขาอยากให้มันเข้ากันนะครับ กับตัวจับประตูนะฮะ ที่เป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ส่วนฝาท้ายของคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าของครบจริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่สปอยเลอร์นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนของคันที่แล้ว แต่ที่เพิ่มมานะครับสำหรับคันนี้ ก็คือกระจกมองหลังนั่นเองครับ ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าจะเป็นออฟโรดแบบรถครอบครัวนะฮะ แต่ถ้าอยากได้แบบ modern style ต้องเหมือนคันนู้นนะครับ คือ เรียบเลยนะฮะ แต่ที่ผมชอบมากกว่านะครับ คือสติกเกอร์ ยังอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สองจุดสี่ ฝาท้ายยังอยู่ครบ แปลว่ารถคันนี้เดิมนะฮะ ในเรื่องของสีด้วยในฝาท้ายเนี่ย คือไม่ได้แตะเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยดูเดิม มากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องภายในกันนะครับ ผมต้องขอเคลียร์ให้ฟังก่อนนะครับ รถ CRV บ้านเราเนี่ยจริงๆถูกผลิตอ่าออกมาเนี่ยคืออยู่ในสเปคคล้ายๆกับของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยเขามีอยู่สองรุ่นแบบนะครับ คือเป็น base นะครับ กับ Sport นะครับสองอย่างนี้ต่างกันยังไงเหรอครับ ต่างกันที่ ออปชันภายในนะครับ ต่างกันยังไงก็คือเรื่องของ Airbag นั่นเองนะครับ Airbag ของ รุ่น Base เนี่ยหรือรุ่นปกติเนี่ย จะไม่ต่างกับ จี สอง เดิมนะครับ ตรงที่ว่ามันเป็น Airbag คู่หน้านะครับ คือฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับนะครับ ที่อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเป็นของรุ่น Sport เนี่ย มันจะเพิ่มมานะครับ ซึ่งผมชอบมากๆนะครับของ สองจุดสี่ เนี่ย คือ เพิ่ม Airbag ตรงเบาะข้างนะครับ ฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นสี่ลูกนั่นเองนะ ขอเล่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยเห็นหรือเปล่านะครับ คือสติกเกอร์ G-Con นะครับ ที่ติดอยู่ตรงประตู ฝั่งหลังนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ จะมีสติกเกอร์ตัวสีน้ำเงินอยู่นะครับ เขียนว่า G-Con นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า G-Con คืออะไร สติกเกอร์ G-Con เนี่ยเป็นสติกเกอร์ที่ approve นะครับ เป็นมาตรฐานนะครับของการบอกว่ารถคันนี้เนี่ยได้มีการช่วยเหลือด้านโครงสร้างตัวถังนะครับ ที่ ทำให้รถนะครับลดการกระแทกนะครับ หรือการชนนั่นเองนะครับของตัวรถนะเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่ามาตรฐานดีมากๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ย้ำเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับของรถครอบครัวคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับ รถ CRV Minor Change นะครับ เอ่อต้องขอสาธิตของตัว สองจุดสี่ ดีกว่านะครับ เพราะว่าออปชันเยอะที่สุดนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ แล้ว Minor Change ดีกว่า จี สอง ธรรมดายังไงนะครับ อย่าง Minor Change เนี่ยครับ สิ่งที่แตกต่างมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือวัสดุที่ใช้ในภายในนะครับ รวมถึงสีนะครับที่ใช้ในภายในคืออย่างแรกครับ สีดูอ่อนลงขึ้นนะครับ เป็นสีครีมที่อ่อนลงนะครับทำให้ดู ใหม่กว่านะครับ แล้วก็ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ต่อสายตานะครับ มันเบากว่านะครับ แน่นอนครับ Luxury กว่าเยอะเลยนะครับ ที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของด้ามจับประตูนะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนให้เป็นสไตล์พลาสติกแข็งนะฮะ แล้วก็หนังตรงปลายนะครับทำให้ทนทานนะครับ ต่อการใช้งานไม่เหมือนรุ่นเดิมนะครับ ที่เป็นรูปแบบยางมาหมดเลยนะครับทำให้บางทีใช้นานๆเนี่ยสึกหรอเยอะมากเลยนะครับ แล้วเป็นริ้วรอยง่ายมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ชอบจริงๆเลยครับ ชอบมากๆ เป็นฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่า แปลกแล้วก็ดีนะครับ ก็คือตู้เย็นนั่นเองนะครับ เป็นตู้เย็นกลางนะครับ ซึ่งจะมีแต่รุ่น รุ่นตัวท็อปที่เป็น minor change นะครับ ซึ่ง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ มีเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าพูดถึงภายใน สองจุดสี่ กับ สองจุดศูนย์ เนี่ย ต่างกันอย่างเดียวเลยครับ คือเรื่องของฟังก์ชันของ Cruise นั่นเองนะครับ ทำให้ สองจุดสี่ เนี่ยเขาจะมีปุ่มนะครับ เพิ่มมานะครับ ตรงพวงมาลัย เป็นปุ่มฝั่ง ซ้ายเป็นปุ่มวิทยุนะครับ ซึ่งเขาต้องเอามาเสริมใช้กับ Cruise นั่นเองนะครับ คือจะเป็นสองฝั่งนะครับ Cruise จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ Cruise นี้ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เริ่มสตาร์ทจริงๆเนี่ยกดได้ในประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงจะเริ่มใช้กด Cruise ได้นะครับ ส่วนคันนี้เองเราได้ทดลองให้แล้วใช้งานแล้วถือว่าใช้ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ สองจุดสี่ คันนี้เนี่ยมีลายไม้มาด้วยนะครับ โอ้โหแบบต้องบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยต้องชมคันนี้เลยครับว่าลูกค้ารักจริงๆนะครับ แล้วก็สมกับความเป็นที่สุดของความ rare ของคันนี้นะครับทำให้รถเนี่ยดู luxury มากๆนะฮะดูรวยมากๆครับ ดูเหมือนเป็นบ้านที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไม้มาดีมากๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบรถสวยๆหรูๆแพงๆแบบนี้ต้องคันนี้เลย เบาะของ Minor Change เนี่ยจะแตกต่างจากเบาะเดิมตรงที่ว่ามันเป็นรูกรุนะครับ รูกรุหมายถึงว่ามันเป็นรูเล็กๆ จุดๆๆๆเต็มไปหมดตรง เบาะนะครับทำให้ มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ในอย่างประเทศไทยเนี่ยโคตรร้อนอยู่แล้วนะฮะเรารู้กันดีนะครับ การเจาะรูทำให้มันระบายง่ายขึ้นนะครับทำให้มันร้อนน้อยลง แต่อย่างนี้ฮะ ทางทฤษฎีแล้วฟังดูดีมากถูกไหมครับ แต่ผมก็อยากเล่าให้ฟังในการใช้งานจากผู้ใช้งานจริงนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับโดยเฉพาะ CRV เลยนะครับ ที่เป็นรถครอบครัวเนี่ย เราต้องคอยดูแลมันนะครับ คืออย่าปล่อยให้หนังมันแห้งหรือมัน ตากแดดนานๆกรอบไปอย่างเงี้ย เพราะว่ารูเนี่ยทำให้มัน แตกได้นะครับ เราก็ต้องดูแลมันอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีควรจะเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็ต้องรักษามันให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นข้อเสียในทันทีเลย และแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ แหม ไม่อยากจบจริงๆนะครับของคลิปนี้ ก็คือเรื่องของเครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนชัดที่สุดเลยครับถึงความแตกต่าง นั่นคือ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ คือขนาดเครื่องนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ลูกค้าฟังนะครับ คือ ตัวที่เพิ่มมานะครับ หรืออัปเกรดมาจาก G สอง เดิมเนี่ยสำหรับตัว Minor Change ทั้ง สองจุดศูนย์ ทั้ง สองจุดสี่ นะครับ คือเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนั่นเองทำให้รถเนี่ยอธิบายง่ายเลยนะครับ คันเร่งไฟฟ้าทำให้รถเนี่ยขับแล้วนุ่มลื่นขึ้นนะครับทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยรู้สึกถึง ความเป็นรถใหม่มากขึ้นนะครับทำให้ Minor Change เนี่ยมีข้อดีกว่าตัวเดิมยังไงก็ตรงนี้เลยครับผมตัว สองจุดศูนย์ เองนะครับ อย่างของคันเทาคันนี้เนี่ยเครื่องเองนะครับ ตัวไซส์อะไรต่างๆ รหัส เค สอง ศูนย์ เอ ลงท้ายด้วยตัว สี่ นะครับ คือจะไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ performance นะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัว minor change แล้วเนี่ยก็คือ ออปชันต่างๆ ที่ผมเล่าไปให้ฟังเนี่ยก็จะต่างออกไปจากตรงนี้สำหรับเครื่อง สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ เป็น สิบหก วาล์วนะครับ ก็คือทำให้เป็นรถที่เป็นรถ city car แต่ว่ามีพลังพอนะครับ ที่จะขับเคลื่อนในต่างจังหวัดได้เช่นกันนะครับ มาดูกันที่คันดำบ้างนะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องที่ถือว่าเลื่องลือมากนะครับสำหรับตัว minor change นะครับ แล้วก็หายากมากๆนะครับ ตัว สองจุดสี่ เนี่ยข้อดีนะครับ ข้อดีของมันคืออัตราเร่งนะครับ ยังไงก็ดีกว่านะครับ ยังไงก็ขับแล้วมันกว่าแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนฮะ เครื่อง สองจุดสี่ สิบหก วาล์วนะครับ หรือ สี่ สูบนะครับ ก็กินแน่ๆนะครับ คือต้องบอกเลยว่ากินแน่ๆครับของคันนี้ อัตราการใช้งานนะครับของรถ CRV เนี่ย ถ้าให้ผม ถ้าให้ผมบอกนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด โลลิตรนะครับ ใน ปริมณฑลหรือในเมืองหรืออะไรนะครับ ที่มีรถติดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังไงก็เหยียบเหยียบเกือบสิบเลยนะครับ ก็คือประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะครับ คือใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ แต่ ในความเป็นจริงเนี่ยก็แล้วแต่การขับขี่ของลูกค้านะครับ โดยรวมนะครับของเรื่องเครื่องเนี่ย ถ้า สองจุดสี่ เองอะไหล่เองนะครับ จริงๆไม่หาไม่ยากแล้วล่ะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยยังไงก็ต้องแตกต่างจาก สองจุดศูนย์ แน่นอน เพราะฉะนั้น ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับว่า ความเหมาะสมของเราที่เราอยากได้รถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ หรือ สองจุดศูนย์ เนี่ย เราอยากได้อะไรนะครับ เพราะว่าข้อแตกต่างมันมีอยู่เยอะพอสมควรนะฮะ แต่แน่นอนนะครับ ยังไง performance ต่างๆเนี่ย ก็ต้องมาลองขับขี่ดูนะครับ เพราะเราไม่รู้สามารถดูได้จากสิ่งที่ตัวเลขบอกนะฮะ ตัวเลขไม่สามารถบอกได้ว่า feeling เนี่ยมันน่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ ถึงอยากให้มาลองนะครับว่า สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตามคลิปนี้เนี่ยผมได้ชี้แจงได้หลาย ๆ เรื่องนะฮะ หลาย ๆ ประเด็นมาก ๆ นะครับว่า minor change เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่แตกต่างจากเดิม แล้วเครื่อง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ ของ minor change เนี่ย ต่างกันยังไงนะครับ สำหรับเครื่อง สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับ ที่เป็นสีเทาปี สองพันห้า นะครับ เป็น minor change นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ สองสองห้า นะครับ ส่วนคันสีดำนะครับ ที่เป็นของ rare คันนี้นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ผมตั้งไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ เพราะว่าอย่าง สองจุดสี่ เนี่ยต้องไปหามาให้ลูกค้าเพื่อมา เล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี มีข้อแตกต่างยังไงบ้างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยนะฮะ ก็อยากฝากตรงนี้แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ